ตี 5:05 แล้วนะครับ จะไปเที่ยวเหนือครับ 9 วัน 8 คืนนะครับ ด้วยรถวีออสรุ่นล่าสุดนะครับ มาจุดหมายแรกนะครับเราก็จะไปนอนกางเต็นท์ที่เขื่อนสิริกิติ์ครับเดินทางกันเลยครับวันนี้ ตี 5:18 นะครับ มุ่งสู่เขื่อนสิริกิติ์อุตรดิตถ์ก่อนเลยนะครับ วันนี้นอนที่นั่นนะครับกางเต็นท์นอนกันกับช่างยักษ์นะครับลุยโลดครับไปเลยครับ ตอนนี้มาถึงถนนเลขเอเชียนะครับ สาย 32 ครับคันหน้าผมคือช่างยักษ์นะครับ เราไปด้วยกัน คืนแรกเราจะไปอุตรดิตถ์พักที่อุตรดิตถ์เขื่อนสิริกิติ์กันก่อนนะครับ 10 โมงแล้วครับ แวะซื้อโมจิจันสุวรรณนครสวรรค์นะครับ ทางแยกเข้ามา เรามาดูกันครับ 10:17 แยกนครสวรรค์นะครับที่จะไปพิษณุโลกนะครับเลี้ยวขวาไปนะครับ
ขึ้นก่อนอ่ะ
เข้าเขตพิจิตรแล้วนะครับ ที่เราเลี้ยวมาจากนครสวรรค์เดี๋ยวเราจะไปพิษณุโลกต่อนะครับ
อ่ะ
เข้าจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับ ผ่านพิจิตรมาแล้วครับ
อืม
อีกประมาณ 10 กิโลครับ ถึงพิษณุโลกเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขากันนะครับ วัดพระศรีนะครับพิษณุโลกนะครับ ที่มีพุทธชินราชนะครับเรามาจอดรถข้างทาง เพื่อไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ เลยวัดมาหน่อยนะถ้าเกิดใครจะเข้ามาริมคลองเลยครับ ริมแม่น้ำเลยครับ นี่ร้านแรกเลยครับนี่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ปีที่แล้วก็มากินครั้งหนึ่งแล้วกับเจ้าฤทธิ์วันนี้มากับเจ้ายักษ์ครับช่างยักษ์ ROS โลหิตเชอราตันนะครับร้านเดิมเลยครับเนี่ยร้านแรกเลย ที่เคยนั่งเลยนี่โอ้โหครั้งที่แล้วก็มานั่งตรงนี้ยักษ์มาไก่ฤทธิ์ <laughs> โอเคครับเรามานั่งที่เดิมเลยนะครับเนี่ย ร้านเดิมโอเค ห้อยขาดีกว่าขาห้อยสาขาแรกเลยครับเนี่ยร้านแรกเข้ามาเลย มาถึงแล้วเดี๋ยวห้อยขานะครับพิษณุโลกครับสองแควครับแม่น้ำสองแควป้ายเขาเขียนไว้ เราได้สั่งเกาเหลามาครับพร้อมข้าวครับเกาเหลา กระดูกหมูตุ๋นนะครับซี่โครงหมูตุ๋น นี่ส่วนนี้ ก็ก๋วยเตี๋ยว หมูน้ำใสนะครับ ที่ก๋วยเตี๋ยวร้านห้อยขานะครับนี่ แถวพิษณุโลกนะครับ มาหากินกันดูนะครับ ปรุงมาตามสบายเลยครับ หลังจากกินก๋วยเตี๋ยว ห้อยขาเสร็จนะครับแล้วก็ย้อนกลับมา จะมาไหว้พระพุทธชินราชนะครับ ย้อนมาเข้าประตู
ใช่
แรกเลยนะ
ไม่คิดหมดเลย เปิดแบนแรกอะ100อ่ะแบนต่อไปไม่เป็นไร
ที่มี พระพุทธชินราชอยู่ข้างในนะครับ
บางทีเราก็เลยไปสั่งมันไง
บริเวณ
ถ้าไม่ได้เอามา
หน้าวัดก็เป็น แม่น้ำออกแม่น้ำน่านนะครับ แล้วก็ไปลงไปเจอกันที่เจ้าพระยามั้งถึงวังยมน่านเนี่ย เขาบอกที่นี่คือแม่น้ำน่าน
ไฟมัน
เข้าวัดแล้วครับ ประตูที่สองนี่เจอเลยครับชินราช องค์นี้แหละครับของแท้ จะมีการมาไหว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
เข้าไปไหว้เฉยๆแล้วกันเนาะ
นี่ไอ้พี่โบสถ์เล็กเนี่ยโบสถ์เล็กเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่โบสถ์เล็ก
เออ
โบสถ์พระเหลือ
พระเหลือ
พระเหลือครับ
พระเหลือพระเหลือ
โบสถ์พระเหลือนะครับเรามาไหว้ พนมมือไหว้ข้างนอกก็เลยใส่รองเท้า รอบๆบริเวณด้านนี้ ก่อนทางเข้าพุทธชินราช เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ มีที่วางรองเท้านะครับ เรามีทางเข้าทางออกนะครับ เปิด6 โมงปิด เวลา 20ถอดรองเท้าเดินก็ร้อนหน่อย นะครับเรามาเข้าทางเข้า คนไหนที่แต่งตัวไม่สุภาพข้างในเนี่ย ขาสั้นนะครับต้องใส่ขายาวเข้าไปนะครับ สำหรับผู้หญิง เข้ามาก็เห็นเลยนะครับเราเดินเข้ามา เห็นพระพุทธชินราชเลยนะครับ สวยงามครับ ห้ามยืนถ่ายรูปนะครับแต่เราถ่ายวิดีโอ โอเคครับ ข้างๆก็เป็นพระเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ แถบไปครับ ข้างในนี้ก็ ไม่รู้เป็นอะไร ข้างในเป็นโบสถ์ เก่าๆนะครับมี เจดีย์หรือเปล่า โอเคครับภายในวัด เราก็จะออกแล้วครับกลับบ้านเลยครับ มีทางออกทางนั้น นะครับ เราไปกันแล้วครับ กลับบ้านครับเดี๋ยวไปต่อที่เขื่อน ไปพักที่เขื่อนสิริกิติ์นะครับ ออกจากวัดแล้ว กลับแล้วครับออกจากวัดแล้ว เรามาเอารถเราที่เราจอดไว้ตรงก๋วยเตี๋ยวห้อยขาร้านแรกนี่นะครับ เนี่ยก็ถึงแล้วเดินไม่ถึงกี่เมตรนะครับ 20-30 เมตรไม่ถึง ประมาณเนี่ยนะครับ หนองกวางนะครับเราจะเข้าไปทางอุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์ เขื่อนสิริกิติ์ครับ
เอ๊ะไม่ใช่บ่าย 4 โมงครึ่งบ่าย 2 โมงครึ่ง
ตอนนี้บ่าย 2:30 แล้วนะครับ 3:34 ถึงทางเข้า เขื่อนสิริกิติ์แล้วนะครับ 3:34 เข้ามาบริเวณเขื่อนสิริกิติ์แล้วนะครับ เราจะไปหาจุดกางเต็นท์ กัน มากันแค่2เต็นท์นะครับสองคันนี้ครับผมกับเพื่อนแล้วก็ไม่มีใครเลยครับวันนี้ ไม่มีใครมาพักด้วยเลยครับ สบายเลยครับงานนี้ ถึงจุดกางเต็นท์แล้วนะครับถึงจุดกางเต็นท์นะครับจะมีสะพานครับเดินไป ที่ห้องอาหารระเบียงน่านนะครับที่จริงเนี่ยผมก็งงอยู่อุตรดิตถ์เขื่อนสิริกิติ์ทำไม เรียกว่าระเบียงน่านมันเป็นแม่น้ำน่านนะครับ โอเคครับเรามาดูกัน ในด้านนี้ระเบียงน่าน โอเคครับเดี๋ยวเราหาที่กางเต็นท์แถวนี้นะครับเนี่ยเห็นพนักงานเขาลากขยะนี่ทิ้งอยู่ มีแค่2เต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ นี่ฝั่งตรงที่เราจะกางเต็นท์นะครับที่มีปลั๊กไฟเนี่ยห้องน้ำถึงนี้ครับสุขา อุโมงค์ไผ่นะครับจุดไฮไลท์ ที่เขื่อนสิริกิติ์นะครับ นี่ครับเรามาดูครับใต้เขื่อน นี่ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปกินข้าวเย็นนะครับ เดี๋ยวรถมาจอดก่อนโอเค รถมาจอดกางเต็นท์กันบนนี้เลยครับนี่ บนที่ ศาลาเลยนะครับ ไม่มีใครกางสบายแล้วแหละ วันนี้วันที่6นะครับพฤศจิกา 2567นอนเขื่อนครับกางเต็นท์กัน เรากางเต็นท์
เอา
ตั้งโต๊ะ
รีโมทมาหรือเปล่าไหนสปอตไลท์เนี่ย
เสร็จไป นี่ครับ มีหลังคากัน น้ำค้างครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับ กางเสร็จแล้ว ห้องน้ำก็อยู่ด้านนี้ครับใกล้ๆ นี่ ห้องสุขาห้องอาบน้ำ
นี่วิทย์
อย่างนี้แหละ โอ้โหสว่างโล่เลยครับตอนนี้ ทีนี้เจอรุ่นนี้เข้าไปนะครับนี่ เดี๋ยวได้รู้ผลนะครับ ว่าสว่างไหมเดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันนะครับ นี่ โอเค วันนี้เรามากัน8 วันครับ เอ้ย9 วัน 8 คืน เดี๋ยวจะนอนกันนะครับนี่อยู่กันอีกนานนะครับ เดี๋ยวเราจะมีทำ
เราซื้อข้าวมากินนี่ไหม
การพักโรงแรมเอาสิเอาสิดีสิ
ไม่ต้องไปกิน
6 โมงเย็นแล้วครับ เราสั่งอาหารไว้3 อย่างครับ ปลากดคัง ทอดกระเทียม ปลากดปังต้มยำน้ำข้น นี่ระเบียงน่านนะครับ ร้านอาหารที่ในเขื่อน สิริกิติ์นะครับ เราสั่งใส่ถุงไป ไม่แพงนะครับ ถุงละ120แล้วก็มี ผัดผงกะหรี่ รวมมิตร ทะเลนะครับสั่งไป3 อย่าง
โอ้เห็นเขาบอกปลานิลก็เลย
นี่ก็ได้
ไม่ใช่ของเรา
เอาไม่ใช่อ่ะ
อันนี้
ทับทิมริมน่านเหรออ๋อโอเค
ไม่แล้วเอาแค่นั้นแหละ
อาหารน่ากิน
แต่ไม่เอาแล้วแค่
ครัวที่นี่เขาปิด3 ทุ่มนะครับ
ไม่รู้ว่ามีไม่ได้ยินว่าได้ยินบอกว่ามีปลา
คนก็มาพักกันเยอะเขาอาจจะพักที่ห้องนะแต่กางเต็นท์มีแค่ผมสอง เต็นท์เอง นะครับวิสัยทัศน์เขื่อนสิริกิติ์นะครับ
มีน้ำแข็งขายไหม
2566เป็นแหล่งผลิตพลังงานหมุนเวียนด้วยนวัตกรรม
สัก10-20
เพื่อชุมชนและสังคม
ใช่ไหมอ่ะไม่มีน้ำแข็งกินเลยอ่ะ
โอเคครับ เรามากันนะครับ สั่งปลาทับทิม แล้วก็ผัดชา
อ่ะทิ้งขยะ
มานะครับสั่งข้าวใส่ถุงมา ก็น่ากินครับน่ากิน ของเราเล่นไวน์เลยครับวันนี้ โอเค
ปิดไว้ก่อนยังแกะไม่เสร็จเลย
บรรยากาศดีเลย
อ๋อตักข้าวใส่เลยดิกินเนี่ย
บรรยากาศดีครับ
เดี๋ยวเราตักเอง
แต่นี่ก็แพงหน่อยนะปรากฏครั้งนี่120 บาท ไอ้นี่200ใช่ไหม ต้มยำปรากฏเนี่ย กดครั้งเนี่ย200แล้วก็ผัดฉานี่ครับ
ใช่ 120
120
จะนั่งยังไงวะเนี่ย
อันนี้หมูทอดมาเองครับ
โอ้ยเราไม่ได้เอาที่ตัก
ข้าวก็หุงเองเลยนะครับ
ถูกแล้ว
ข้าวสุก
เอากินเลย
ข้าวเราเอาหม้อมาหุงเองเลยนะครับเขามีไฟให้เสียบ
ไม่มีไข่นะ
โอ้โหที่นี่น่ามาเที่ยวครับคนไหนมาดูสิครับบรรยากาศ
ผมไม่รู้นะมันติดเองนะเนี่ย
ห้องอาหารฝั่งนู้นนะ
แหม
สะพานก็วิบวับวิบวับเลยครับ
ติดเองจริงเหรอ ไม่ถ้าเขาบอกว่าอ้าวก็มีไฟไว้ให้เปิด
โอเคครับโอ้สวยงามครับที่นี่
แตกแล้วไงเนี่ยแตกแล้วเนี่ย
สว่างไสวน้ำไหลธรรมชาติมากครับ ใต้เขื่อน ใกล้เขื่อนครับใต้เขื่อน เป็นแม่น้ำน่านนะครับเขาเรียกกันแถวเนี้ยอุตรดิตถ์ ใต้เขื่อนสิริกิติ์โอเคครับบรรยากาศสุดยอด
ตรงนี้เป็นนั่ง
เดี๋ยววันนี้ เราเรียบร้อยภารกิจแล้วกินข้าว
พรุ่งนี้ไปวัดภูมินทร์นี่
พรุ่งนี้จะไปวัดภูมินทร์กันครับไปนอนที่นั่นเลยในเมืองครับ
ไปถนนคนเดิน
ถนนคนเดินนะครับเดี๋ยวติดตามต่อไปครับพรุ่งนี้วันนี้ราตรีสวัสดิ์ 7 โมงเช้า วันที่2ของการเดินทางเที่ยวน่าน เที่ยวเหนือนะครับเที่ยวเหนือวันนี้เราอยู่อุตรดิตถ์ ระเบียงน่านครับ กางเต็นท์กันนะครับ มากันสองเต็นท์เจ้ายักษ์ แล้วก็ เอาละเช้ามา แล้วก็มากินขนมปังครับ แล้วก็มีข้าวครับมี ปลาร้าหมูครับปลาร้าหมู สุริกาครสวรรค์แยกเสือครสวรรค์นะครับ
three in one ก็มีไง ถ้าจะกินกาแฟดำก็ได้แต่กินเอาอะไรอะ
แล้วก็มีนี่ มีไข่ต้มครับ แล้วก็มีหมู
แต่เราส่วนใหญ่ก็พก
มีข้าวครับนี่
three in one อะสะดวก
ดูนี่เขาพกในทีมมัน
แล้วก็มากินกันครับ
three in one อันนี้เราไม่เอา
7:32 นาทีนะครับมีกาแฟ
นะจ๋า three in one แบบนี้เราไม่ชอบ
เราเตรียมกันมากินแน่นอนนะครับ เต็นท์เรานี่โอเคตื่นกันหมดนะครับ 7:32 นาทีแล้ว
แดดมา
ขณะนี้ก็ 10 โมงเช้าแล้วโอเค ลุยต่อครับ ไปดูครับว่าเราจะไปจุดไหนกันอีก เดี๋ยวตามไปดูกันครับ 10:30 แล้วนะครับเรามาดูสันเขื่อนนะครับนี่
ใครจะมาถ่ายให้เราวะเนี่ย
เรามาดูกันครับสันเขื่อนนะที่ไหลลงไปเนี่ยเมื่อกี้เราพักตรงนี้ครับ ข้างหลังมุมเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันนะครับนี่เขาทำสะพานไว้ข้าม สิริกิติ์นะครับ โอเคครับก็ปล่อยน้ำมาแล้วเมื่อเช้าก็ปิดน้ำ โอเคครับแค่นี้ครับ ดูแค่นี้ครับ เรากำลังขับรถขึ้นสันเขื่อนนะครับ470 เมตรนะครับ อะไรวะอ๋อพูดถึงความสายไฟระวังโดน ขับขึ้นนะครับไปเรื่อยๆนะครับสันเขื่อนเราไปดูกันครับสิริกิติ์ จุดเช็คอินถ่ายรูปภาพกันนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นต่อครับ เราไปบนสันเขื่อนเลยนะครับ เขื่อนสิริกิติ์ ตามกันไป เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับสันเขื่อน
น้องจ๋า
สูงไหม
มันชันแค่ตรงนี้เองใช่ไหม
ก็ขึ้นไปตรงนี้ก็เป็น
ทางเรียบอ๋อแค่
สวยไหมหมดสวยไหม
ก็เป็นพระพุทธรูปแล้วก็ให้มีธูปมีเทียนไหว้ปกติแล้วก็จะ
อ๋อไม่ใช่มองไปวิวเขื่อน
ครับเรามาดูกัน
ถ้ามองมาฝั่งนี้ก็จะเห็นวิวสันเขื่อนทั้งหมด
อ๋อโอเค
โอ้ขอบคุณจ้าอ๋อมีแค่นี้เอง
เราจะไปสันเขื่อนกันครับ
ไม่คุ้มแล้วผมเดินไม่คุ้มแล้ว
ค่อยๆเดินขึ้นไปไปไหม ไม่ไปกันเหรอ อ๋อตกลงไม่ใครขึ้นไปนะครับเป็นที่ไหว้พระเฉยๆนะครับ ขึ้นไปนิดนึง เรามาสันเขื่อนจริงๆเลยกันเลยนะครับ เราจอดรถตรงนี้ เราจะไปสันเขื่อนครับเข้าไปทางประตูยาง นี่มีประตู จุดอะไรนะครับ สันเขื่อนครับ จุดรักษาการนะครับนี่สันเขื่อน นี่ครับ เขื่อนสิริกิติ์ครับ ทำแบบ สวยมากครับ มีป้ายประกาศ ป้ายประกาศ ข้างบนเป็นที่ไหว้พระนะครับไม่ได้สันเขื่อนสันเขื่อนอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเขาจะปิดที่จะขึ้นไป เราเดินกันไปกันครับ สิริกิติ์ แดม
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องลงมา
เรามาดูสันเขื่อนกันนะครับ นี่ ด้านนี้ด้านที่ กักเก็บน้ำไว้บน ในเขื่อนนะครับ แต่ด้านนี้ ด้านซ้ายมือของเราจะเป็น เขื่อนที่ปล่อยน้ำลงไปนะครับ สิริกิติ์ครับ มีทางขึ้นมา ด้านล่างนี่ครับจะปล่อยน้ำลงไป แต่ตรงมุมนู้นนะครับ แต่นี่เรามา ดูกันแค่นี้กันนะครับ เขื่อนสิริกิติ์ โอเคครับเดี๋ยวก็จะกลับบ้านนะครับ ไปต่อครับ บ๊ายบายการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยเขื่อนสิริกิติ์ครับเดี๋ยวจะไปหาจุดเที่ยวที่อื่นต่อนะครับ ตามกันไปดูครับ ว่าจะไปไหน เราเดินทางเข้ามาจังหวัด เขตจังหวัดแพร่แล้วนะครับ ลุยต่อไปครับ เรามามีข้าวผัดด้วยนะครับไก่อบโอ่งส้มตำ ตำข้าวโพดไข่เค็มคอหมูย่าง ส้มตำปูปลาร้า
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคครับ
มองก็
น้ำแหนห้วยไร่ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่นะครับ ทางครับ ร้านไก่อบโอ่ง ปลาคา โอเคครับ แล้วก็ไม่เหลืออะไร
320
คิดได้304นี่แหละประมาณนี้แหละ
อร่อยครับอร่อย เดินทางกันต่อไปครับจะเข้าไปจังหวัดแพร่ต่อนะครับ มาถึงจังหวัดน่านแล้วนะครับอีกไม่กี่โลนะครับ ประมาณ45 นาทีจะถึงแล้ว ที่เรามาจากล้อมกวางนะมาจากแพร่ ไร่สตรอเบอรี่อิ่มสุขครับ นี่เรามาแวะซื้อกัน โอเคครับเดี๋ยวซื้อเสร็จก็เดินทางต่อครับ ไปจังหวัดน่านเลย อีกประมาณไม่ประมาณ45 นาทีนะครับเห็น ดูใน Google เนี่ย อำเภอเวียงสานะครับ จังหวัดน่าน ไร่สตรอเบอรี่ แวะซื้อกันมีเยอะแยะเลยครับ ครับก็ พรบุรีครับ มันเป็นโรงแรมในตัวเมืองน่านเลยนะครับ นี่ โดนแดดนี่ประมาณ4 โมงเย็นแล้วครับผมมา เดี๋ยว5 โมงเย็นเขาเปิดแล้วครับถนนคนเดินจังหวัดน่านเนี่ย เปิดแต่4 โมงเย็นมีห้องน้ำครับ ห้องน้ำอุ่นนะครับใช้ได้ครับ แล้วก็มา พักคืนหนึ่งครับเดี๋ยวเย็นนี้ไปถนนคนเดินนะครับ โอเค มาถึงจังหวัดน่านกันแล้ว4 โมงเย็น นัดกัน5 โมงออกไปเดิน กินขันโตกอะไรแถวนั้นนะครับมี ลานคนเดิน
อะไร ออกไปไหนก็ต้องบอกกันอยู่เลย
17 เอ้ย 5:30 5:15เดี๋ยวจะไปนะครับเดินวัดภูมินทร์ครับ ถนนคนเดินครับที่จังหวัดน่านเลย เรามาดูซุ้มอุโมงค์นะครับเรวาวดีนะครับจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง ของในจังหวัดน่านนะครับ คนมากันเต็มเลยครับ มาต่อไปครับ คนเยอะมากครับ นี่ โอ้โห หลายพันคนนะครับเป็นหมื่นคนนะมั้งครับเนี่ย วันนี้ก็วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ ที่7ถนนคนเดินจังหวัดน่านครับ วัดพระธาตุช้างคำวรวิหาร เดี๋ยวเรามาดูครับ5 โมงแล้ว คน โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ วัดช้างคำ สวยงามครับ สวยงามครับสวยงาม จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง ในจังหวัดน่านนะครับ อยู่ใกล้ๆกันครับติดๆกันเลยเดินสบายๆเลย เดี๋ยวมาดูครับ
คนหนึ่งเขาจะถ่ายซุ้มร่มมันนี่ให้มาถ่ายตรงนี้
บรรยากาศ 5:30เองนะคนเยอะแล้วครับ ใจกลางเมือง จังหวัดน่านเลยนะครับ รถก็เยอะคนก็เยอะ เดี๋ยวก็ดูคืนนี้ครับแน่นไปหมดเลยครับ คนมาเที่ยวกันเยอะมากครับ จังหวัดน่าน เขาจะเข้าคิวถ่ายรูปกันนะครับ เป็นลำดับไปกันเลยนะครับ ต่อคิวกันยาว โอเคครับ ในโบสถ์นะครับอยู่ในโบสถ์ภาพของแท้เนี่ย ลานนั่งขันโตกนะครับ โอ้เราจะมีที่นั่งไหมเนี่ยวันนี้อยากจะนั่งสักขันโตกหนึ่ง เต็มไปหมดเลยครับ คนเยอะมาก นี่ครับ
ดูโต๊ะที่เขาจะลุกอ่ะ
โต๊ะจะลุก แล้วเราซื้ออาหารเข้ามากินกันนะครับ กินกลางๆลานเนี่ย อากาศวันนี้ก็ ไม่เย็นมากครับกำลังสบายๆแล้วก็ ไม่เย็นมากอ่ะ แต่ก็ไม่ร้อนอ่ะ โอเคครับ กินขันโตกันครับมีทั้งลาบทั้งเนื้อทั้ง หมูไส้อั่ว แกงฮังเล
มีลาบด้วย
น้ำพริก อ่อง ข้าวเหนียวครับ ที่เวทีนี่ครับ โหคนกันเยอะมาก คือไม่ต้องเอาถาดมาครับปูเสือมาให้เลยนะครับ แล้วก็มากินกัน ที่หน้านะครับหน้าวัดภูนิน หน้าวัด ทุ่ม 20 นาทีแล้วนะครับ 17:20 นาทีอ่ะกลับกันก่อนแล้วครับ เมื่อกี้กินขันโตก ขันโตกนี่ต้องซื้อเข้าไปกินในถาดของเขานะครับ แล้วก็เขามีถ้วยให้มีชามให้นะครับทุกร้านค้าเลย นี่มีคนนั่งกินกัน คนนั่งกินกันเต็มไปหมดเลยครับ ยืนรอกว่าจะได้ ไอ้ถาดที่กินนะครับลองที่เรียกขันโตกอ่ะ ครับวันนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วทุ่ม 20แล้ว วัดภูมินทร์นะครับ เมื่อกี้ที่ข้างหน้าเนี่ยเมื่อก่อนคืออยู่ในแบงค์นะ ในแบงค์ร้อยหรือแบงค์อะไรจำไม่ได้นะครับ นานมาแล้วแหละสมัยโบราณนะครับ วัดเนี่ยอยู่ในธนบัตรไทยนะครับ เข้าไปดูใน Google เอานะครับ เดี๋ยวกลับบ้านนอนนะครับวันนี้พรุ่งนี้ลุยยาวเลยครับ ดอยสกาด โหขึ้นดอยครับหลายดอยเลย โอเคครับขอจบเท่านี้ก่อนวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ จะเปลี่ยนสีนะครับเนี่ยต้นจามจุรี จะเปลี่ยนสีแล้วก็ เดี๋ยวเป็นสีขาวเดี๋ยวสีเขียวเดี๋ยวสีฟ้าเดี๋ยวสีม่วง นะครับสีสวยมากครับ ไฮไลท์ของ จังหวัดน่าน จะ 20 นาฬิกานะครับเนี่ย 19:47 48 นาทีแล้วครับเดี๋ยวก็ จะกลับบ้านแล้วครับ ซุ้มอุโมงค์ลีลาวดีนะครับ โครงการ ขับเคลื่อนเมืองน่านสู่เมืองอัจฉริยะ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการท่องเที่ยว หน่วยงานหลายหน่วยงานครับพัฒนาการอยู่เนี่ยคนเยอะมากครับ เป็นสีใหม่นะครับ
ต้องมายืนตรงนี้หมู
นี่เป็นสีฟ้านะครับ พอสีฟ้าเสร็จเป็นสีชมพูแล้วครับ
ต้องมายืนตรงนี้ นี่หมูยืนตรงนั้น ยืนตรงนั้น
โอ้ไม่รู้กี่สีครับเนี่ย
ยืนคู่กันนะ
ถึงนับไม่ถ้วนน้ำเงินแล้วครับ โอ้โหจามจุรีไฮไลท์
ผมต้องซ่อนอยู่ตรงนี้
อ้าวเป็นสี
หนึ่ง
เขียวๆครับ
หนึ่งสอง
เรามาดูกันครับ
สาม
ต้นจามจุรีนี่สลับสีได้
หนึ่งสองสามเดินเดินเดิน
สีแดงสวยงามมากครับ เรามาดูกันอ้าวสีม่วงครับ
อ่า อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนสีเอาเปลี่ยนสีเลยแล้ว
โอ้เปลี่ยนสีเร็วมากเอาน้ำเงินครับ
สีอะไร
แล้ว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 
ให้ทำอะไร
เอาสี อะไรเนี่ย ฟ้าขาว สีม่วง
เอาจากเป็นท่าอะไรก็เปลี่ยนกดไปเรื่อยๆ
พอแล้ว
ไม่ใช่ต้องนับด้วย
โอเคครับ พญานาคราช พญานาคบูชามหา บารมี พญานาคราชบูชามหาบารมีครับ อ่านยากหน่อย พญานาคราชบูชาคุณพระรัตนตรัย ตัวสีเนี่ยน้ำเงินน้ำเงินครับ ทางขึ้นวัด สองตัวเนี่ย ขึ้นไปดูข้างบนกันครับ ครูบาเทืองนะครับนี่ โบสถ์ครูบาเทือง นาถ ศรีโลนะครับ เป็นพระพุทธโอ้โห โบสถ์กว้างใหญ่มาก หลวงพ่อสดนะครับ หลวงพ่อโอภาสีครับ หลวงปู่สุข หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ หลวงปู่มั่น โพธิรัตโตครับ ครูบาศรีวิชัยครับ หลวงพ่อเงินครับ วัดบางคลาน สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับ หลวงปู่ทวดครับเหยียบน้ำทะเลจืดครับ